ที่เคารพครับ วันนี้นำสารจากสวนมาฝากแต่เช้านะครับเนี่ยนะ เดินมาสวนเช้าๆนี่เดินเข้ามาในมาเจอ ธรรมชาติอันหนึ่งเรียกว่าเห็ด เรียกว่าเป็นธรรมชาติศึกษาคุณผู้ชมเอามา เล่าสู่ฟังแล้วก็เรียนความรู้จากคุณผู้ชมด้วยนะคุณผู้ชม ไม่ทราบคุณผู้ชมเคยเห็นเห็ดประเภทนี้เปล่าถ้าเห็นก็ช่วยเล่าสู่ฟังด้วยนะ ว่ามันเป็นชื่ออะไร มันมีประโยชน์หรือมีโทษอะไรยังไงนะนี่ เป็นการเรียนรู้ร่วมกันกับ นะ ทุกท่านก็แล้วกันนะนี่เอามาให้ดูนะจะเอามาให้ดู นะพอพูดอย่างนี้ปุ๊บท่านก็จะอยากรู้สินะว่าเป็นยังไงนะเป็นยังไงเห็ดน่าสนใจยังไงนะนะ ท่านไหนได้ยินแล้วอยากจะรู้ใช่ไหมนะครับว่า เห็ดอะไรนะนะเอาที่จะให้ดูนะ มาดูมาดูมาดู เห็นยัง เห็นหรือยัง หรือใกล้ๆหรือใกล้เห็นยังเห็นไหม มันมีดอกคล้ายๆกันกับ เห็ดปวกเห็ดโคลนนะ ตรงยอดเป็นสีน้ำตาลดำนิดหน่อยนะ น้ำตาลดำนิดหน่อยนะครับผู้ชม เนี่ย ตรงขานี่นะ คล้ายๆกันกับไป เห็ดละโงกตรงขานี่ นะคล้ายเห็ดละโงกนะ ขึ้นไปเนี่ย ตรงท่อลำขามันเนี่ยเป็นเห็ดละโงก นะ เนี่ยชี้ให้ดูนะตรงนี้คล้ายๆกับเห็ดละโงกตรงนี้นะเห็ดละโงก ที่ ตรงขาขึ้นไปจนถึงดอกเนี่ย ก็คงคล้ายกับเห็ดละโงกกันนะคล้ายเห็ดละโงก แต่ตรงดอกนี่คล้ายกันกับ เห็ดโคลนหรือเห็ดโคลนหรือ เห็ดปวกบ้านเราเรียกเห็ดปวกนะ นี่ดอกนี่คล้ายกับเห็ดปวกเห็ดโคลนนะดอกนี้นะ เนี่ย ถ้าตรงใจกลางนี่ขาวๆแล้วก็เป็นโพรงเลยนะ นี่เป็นโพรงดูแล้วเป็นโพรง ตรงกลางนี่เป็นโพรงลงไป นะขาวๆเป็นโพรงไป ที่น่าสนใจก็คือวงแหวนหรือว่าตรงตาข่ายนี่คุณผู้ชม เนี่ยตาข่ายเนี่ย เป็นสุ่มเลยนะเนี่ยเป็นสุ่มเลยนะเนี่ยตาข่ายเป็นสุ่มยาวใหญ่เลยนะ เนี่ยข้อพิสดารอยู่ตรงนี้ตรงตาข่ายเนี่ยนะ เนี่ยตาข่ายเนี่ย คลุมไปหมดเลย เรียกว่าเป็นร่มทีเดียวนะตาข่ายเป็นร่มทีเดียวนะคุณผู้ชมนะเป็นร่มทีเดียวนะ เป็นร่มอย่างดียิ่งทีเดียวนะเนี่ยนะเนี่ยนะ เนี่ยถ้าผู้ใดรู้ว่ามันชื่อเห็ดอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ มันให้โทษให้คุณยังไงกับ สิ่งมีชีวิตบ้างนะแต่คิดว่าน่าจะ มีโทษมากกว่าคุณนั่นนี่นะ ถ้าจะมีคุณก็คงจะเป็นประเภทยา สมุนไพรละมั้งนะ แต่ถ้า อาจจะเป็น เหมือนกับ พวกไอ้มอร์ฟีน พวกเฮโรอีนเนี่ย ได้ยินว่าบางท่านบอกว่า อาจจะมาปรุงเป็นยาก็ได้บางคนว่างั้นนะ ก็ไม่แน่เห็ดนี้อาจจะปรุงเป็นยาก็ได้นะ แต่ที่แน่ก็คือ คงไม่ใช่เห็ดที่คนมาบริโภคนะนั่นเป็นเห็ดพิษมากกว่านั้นนะ นี่เป็นเห็ดพิษมากกว่านะ สังเกตได้จากว่ามันไม่มีมดไม่มีแมลงอะไรมาเจาะมากัดมันเลยนะ เราสังเกตเห็นง่ายๆบางอย่าง เห็ดที่คนนิยมบริโภคมันจะมีมดแมลงมาเจาะมากัดมัน หรือจะมีพวกกิ้งกือมา กัดกินเลยพวกนี้นะ แต่นี้ไม่มีรอยอ้าวขาดไปเลยเห็นไหมคุณผู้ชมขาดไปเลยเห็นไหม นี่ขาดไปเลยเห็นไหมขาดง่ายมากเลยตรงขามันนะ เนี่ยมันเปราะบางมันเปราะแล้วขาดง่ายเลยนะนี่เห็นไหม นี่ตรงขาเนี่ยเปราะบางง่ายเห็นไหมคุณผู้ชม อันนี้เอามาฝากคุณผู้ชม เรียนเป็นความรู้ร่วมกันว่าใครรู้บ้างว่า เห็ดนี้เขาเรียกเห็ดอะไร นะมันมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่ายังไงบ้างนะ แล้วมันมีพิษมีภัยอะไรกับมนุษย์ยังไงหรือเปล่าคนที่ไปบริโภคจะเป็นยังไง เอาใครทราบ ก็เอามาเรียนรู้ร่วมกันนะฝากประชาสัมพันธ์ร่วมกันเพื่อจะได้เรียนรู้ ถือว่านี่เป็นเรื่องของธรรมชาติศึกษาคุณผู้ชมก็เอามาฝากผู้ชมนะครับ นะสำหรับวันนี้เอามาฝากเช้าวัน แต่เช้าๆนะก็คิดว่าน่าจะ เป็นประโยชน์นะคุณผู้ชมบางคนอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้ก็เอามาฝากกันนะแต่วันนี้ฝากแค่นี้ครับสวัสดีครับ